อึ้งหุ่นสองพระเอกดังโดดแจมซีรีส์เรื่องใหม่ภาพนี้ฮือฮาทั้งเอเชีย เป็นซีรีส์ที่ถูกหลายคนจับตาอย่างเรื่อง Bloodhound ทาง Netflix นำแสดงโดยวูโดวานและ อีซังยีภาพนิ่งที่ถูกปล่อยออกมาให้ได้เห็นล่าสุดก็ทำเฟ้นเฟ้นถึงขั้นฮือฮาเมื่อทั้งสองหนุ่มอยู่ในมาดขอ งนักมวยขึ้นสังเวียนถอดเสื้อโชว์หุ่นเฟิร์มเนื้อเรื่องคร่าวๆคือชายหนุ่มทั้งสองใฝ่ฝันที่จะเป็นนักมวย แต่โรคระบาดได้ทำให้ความฝันและอนาคตของพวกเขาริบหรี่ลงแต่เมื่อแม่ของกอนอู วูโดวานตกหลุมพรางของบริษัทปล่อยเงินกู้นอกระบบที่ชั่วร้ายอย่างสมายแคปิตอล ชายหนุ่มทั้งสองก็ถูกดึงเข้าไปอยู่กลางโลกที่โหดร้ายของธุรกิจเงินกู้นอกระบบ